สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ความสุขอยู่ตรงหน้าพวกคุณนะครับ บางครั้งเราเห็นความสุขรอบๆข้างเนี่ย เราก็ยิ้มตาม มันเป็นสิ่งที่ฮิวใจมากๆเลยนะครับ ที่เราได้เห็นภาพของศิลปินนะครับ ที่กำลัง มีความสุขทำกับข้าวกิน แม้จะเป็นแค่ข้าวเหนียวกับหมูทอด นะครับ มันก็เป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว ไม่ต้อง เอาอะไรมาแลกเลย ถ้าฉันโอเคแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ป่าปี๊พาเด็กๆเล่นบอลเสร็จก็หิวข้าว อ่ะมาหม่ำข้าวเหนียว ป้าแจ๋วห่อข้าวให้น้องเขย นะครับ ความสุขเล็กๆในวันหยุดของบ้านเรา เป็นความสุขที่บอกได้เลยว่า บางคนเนี่ยอยู่หลายคนก็จริงนะ แต่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นในบ้าน นั่นก็คือการที่เราอยู่ด้วยกันเยอะเนาะ แล้วมีทะเลาะมีปากเสียงกันเนี่ย มันทำให้บ้านเนี่ยร้อนเป็นไฟนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าความสุข ไม่ว่าจะอยู่กันกี่คนนะครับ แล้วเราทำกับข้าวกินเล็กๆน้อยๆ รู้จักกันแล้ว แล้วก็อยู่ด้วยกันแล้ว มีความสุขที่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน มันจะเป็นฟีลประเภทแบบแก้ปัญหาไปด้วยกัน แล้วก็ช่วยกันหาทางออก มันจะอบอุ่นมากๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีหลายคนอยู่ในบ้านก็ได้ เพราะยิ่งเยอะยิ่งวุ่นวายจริงไหมฮะ แต่ยิ่งน้อยก็ยิ่งคุณภาพ เพราะทุกคนมีความคิดไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เนี่ยแหละวันหยุดของบ้านเรา แพรวพราวก็โพสต์นะ วันหยุดของบ้านเรากินอะไรอ่ะแฟนคลับก็โฟกัสไปที่เสี่ยเกียวนะฮะ จำข้าวเหนียวนะครับ <laughs> น่ารักมากๆเลยเสี่ยเกียวมีกระติบข้าวเหนียววางอยู่ก็รู้แหละว่ากินข้าวเหนียวนะครับ น้องซันกินอะไรเอ่ยนะ กิน หมูทอดหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ถ้าทางสะพายกระติบข้าวคือนะ เอ็นดูอ่ะ คือคนอีสานเนี่ยเขาเอ็นดูน้องซันนะครับ ภาษาก็ไม่ได้ การร้องก็ยังไม่ได้นะครับ อันเนี้ยไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตและไอ้พวกอวตารก็ไม่ต้องมาเม้น ไม่ต้องมาด่าด้วยว่า ยังไม่เก่ง ยังไม่แข็งแรง ยังไม่เป็นอีสานแล้วมาเผือกวุ่นวาย มายุ่งวุ่นวายกับเพลงของ อีสานจะทำให้เพลงของเขาเสียหายอะไรประเภทนี้ คือแอดเคยเห็นในบางเว็บนะครับ บางเพจที่เขาลง ซึ่ง มันเหมือนกับการแกล้งน้องอะครับ มันเหมือนกับการที่คุณเป็นคนไม่เปิดโอกาสให้กับใคร แล้วคิดว่าอีสานเนี่ยคือที่สุดแล้ว คือดีเด่นที่สุด คือไม่มีใครดีเท่าแม่มึงอะประมาณเนี้ยนะครับ มึงเก่งที่สุดเลยอะ จริงไหม มึงเก่งที่สุด มึงเลิศที่สุด มึงดีที่สุดใน3โลก มึงอยู่ไปเหอะนะเรื่องของมึง น้องซันไม่สนใจครับซันเป็นเขยบ้านนี้แล้ว มันก็ต้องปรับตัวถูกไหมและการปรับตัวเนี่ย มันไม่ใช่เป็นในแบบที่คุณ คิดว่า เข้ามาปุ๊บเป็นภาษาอีสานปั๊บร้องเพลงอีสานได้เลยแล้วก็เป็นหมอลำร้องหมอลำได้เก่งมากๆแป๊บเดียว เฮ้ยนี่ก็ถือว่าเขาเก่งแล้วนะคุณรู้หรือเปล่าเขาใช้เวลาซ้อมเพลงอีสานไม่นานนะเขาร้องเก่งแล้วอะ เราต้องภูมิใจนะที่เขารักในภาษาอีสานและเพลงของหมอลำ ไปเกลียดเขาทำไมงง <laughs> นะครับ ไปเกลียดเขาทำเพื่อ เขาอยู่ของเขาเนี่ยนับวันยิ่งดูดีขึ้นขาวขึ้นออร่าขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าคนเก่งคนมีความสามารถคนที่จะพัฒนาตัวเองพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองไปกับคู่หวานใจของเขานั่นก็คือคุณแพรวพราวแสงทองหรือคุณพัฒนันนะครับ นางจะเล่นบ้านฟ้าบ่อยช่วงนี้นางจะโพสต์ลงตลอดกับความสุขของนางก็ไปว่านางอีกว่าโรคจิต ไม่มีอะไรทำว่างไม่ได้ต้องหาโพสต์กัดคนนู้นกัดคนนี้ โอ้โห แฟนคลับฝั่งนู้นก็ไม่เบานะจ๊ะกัดเก่งเหมือนกันจ้านะล็อกไวเลอร์มาเจอพิทบูนะครับพอๆกันเลยนะฮะพอๆกันเลยแต่ ก็เป็นบางคนนะครับที่เขาไม่อยากจะลงไปเล่นกับสงครามประสาทแบบนี้เขาก็ดำเนินชีวิตของเขาต่อไป เพราะเขารู้ว่าศิลปินเนี่ย มีคุณภาพอยู่แล้ว นะครับทานน้ำแป๊บหนึ่งนะ ก็คือศิลปินเนี่ย มีคุณภาพอยู่แล้วเนาะเขาก็เลยไม่อยากจะไปทะเลาะอะไรกับใครนะครับหมายถึงคนดูอ่ะ คนดูเขาเข้าใจได้ครับเขาเข้าใจได้ว่าเนี่ยคือชีวิตมันก็ต้องมีเรื่องราวมีสตอรี่ใช่ไหมครับมีมุมร้องเพลงมีมุมถ่ายรูปมีมุมการสร้างโปรเจกต์หรือประชุมองค์กรหรือจะเป็นมุมส่วนตัวในชีวิต ที่มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันจะเห็น หน้างานของมันเอง มันจะเห็นสิ่งดีๆที่เข้ามานะครับเหมือนกับชีวิตคนหนึ่งที่เขากำลังที่จะ ทำนู่นทำนี่ทำสิ่งต่างๆที่เราไม่รับรู้เราไม่สามารถรับรู้ได้แต่เราสามารถรับรู้ได้ใน เหตุและปัจจุบันเพราะอะไรครับเพราะว่าบนโลกใบนี้ในยุคนี้นะมันคือความทันสมัยหลายๆอย่าง ท่านผู้ชมสามารถที่จะมีพื้นที่ส่วนตัวได้สามารถที่จะแสดงอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสามารถหรือเป็นการงานที่เกี่ยวข้องกับทางโซเชียลมีเดียมันต้องมีมันต้องใช้เพราะอะไรเพราะสิ่งเหล่านี้โซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นสื่อสื่อหนึ่งที่คนหยิบจับเยอะมากแล้วดูผ่านสื่อทาง กล้องนะครับหรือผ่านทางคลิป แล้วก็ ไอฟูต่างๆที่เข้ามานะครับเป็นปรากฏการณ์ของในยุคนี้ที่คนหลายคนเนี่ยต้อง เสพมือถือแล้วดูว่าข้อมูลของเหล่าศิลปินไปถึงไหนเขาเรียกว่าอัปเดต เพราะว่าศิลปินสมัยนี้เล่นมือถือเขาก็อัปเดตผลงานของเขาบางคนขายของบางคนไลฟ์สดคุณอย่าคิดว่ามือถือไม่สำคัญในชีวิตนี้มือถือมีแพลตฟอร์มที่หลากหลายและเราสามารถที่จะเล่นอย่างเช่นบ้านดำไลฟ์สดขายของนะครับบ้านฟ้าก็สามารถขายของได้เช่นกันและโปรโมททำเพจต่างๆและก็ทำให้ศิลปินเนี่ยได้มีภาพดีๆนะครับทางสื่อถ่ายออกมาหรือถ่ายคลิปเห็นวิดีโอสวยๆเห็นมุมที่ศิลปินร้องเพลงเยอะมากๆนะนี่คือประโยชน์ของ โซเชียลมีเดีย คือประโยชน์ของโทรศัพท์นะครับและประโยชน์ที่ดีก็คือการที่เราไม่ไปว่าร้ายใคร และเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขา ไม่ใช่จะมีหน้าที่แบกนะครับแบกอย่างเดียวในเรื่องของการร้องเพลงเขาก็ต้องมีมุมที่น่ารักมีมุมเล่นการปัญญาอ่อนบ้างดีกันบ้าง ทะเลาะกันกรุบกริบนะครับเดี๋ยวก็เจอนะเดี๋ยวก็เจอมุมแบบเนี้ยเพราะว่า แฟนกันอะมันก็ต้องมีมุมแบบเนี้ยยุมหัวกันบ้างเล่นกันบ้างคือมันคือความผูกพันแล้วก็ความสนิทใจที่เราสามารถทำให้กันได้นะครับเนี่ยเราเห็นภาพครอบครัวใช่ไหมครับลิ้น <laughs> ลิ้นเริ่มรวยแล้วเราเห็นภาพครอบครัวของซันแพรวที่อบอุ่นมากๆกับน้องทั้งสองนะครับนาริตะกับโตเกียวนะฮะนะครับแล้วก็อยู่กับ ใครอีกเราก็ไม่รู้เห็นภาพมีแค่นี้นะครับแต่ที่รู้เลยก็คือความสุขของ ซันเนี่ยเขามีมากๆตอนนี้นะครับเขาเป็นคนทุ่มเทมากๆนะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ